ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 21 สิงหาคม 2565 นะคะพอกันคือเก่าเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้า สวัสดีวันหยุดนะคะ สวัสดีวันอาทิตย์ทุกๆท่านเด้อจ้าเด้อ ก่อนจะไปรับชมแนวทาง เบิ่งผลของมื้อวานกันก่อนเนาะจ้าเนาะ สำหรับผลฮานอยมื้อวานนี้ เขาเลข ใน6ชุดเด่นเด้อจ้าเด้อ เด่นรองมาแค่วิ่งเด้อจ้าเด้อเมื่อวานนี้สำหรับเด่นรองมานะคะแต่ว่าได้แต่สายวิ่งเนาะจ้าเนาะสายรูดบ่ได้ สำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้ เข้าไปที่62นะคะ62 6ชุดเด่น62 26มา2รอบเด้อจ้าเด้อรอบพิเศษแล้วก็ปกติเนาะจ้าเนาะสำหรับเมื่อวานนี้ ท่านใดที่ถูกรางวัลแอดมินหนูน้อยดีใจนำเด้อจ้าเด้อ ไปรับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำแน่เด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งครีมและสบู่นะคะโทรเข้ามาสั่งได้เลยนะคะที่เบอร์ 0926325513 นะคะ ครีมชุดละ150 บาทสบู่ แพ็คละ190 บาทส่งฟรีนะคะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้จ้าเด้อสะดวกโอนก็โอนได้นะคะถ้าไม่สะดวกก็เก็บเงินปลายทางนะคะ สำหรับสบู่จะมีสูตรมะละกอมะเขือเทศ เร่งขาวและน้ำนมข้าวนะคะน้ำนมข้าวสูตรเก่าดังเดิมเด้อจ้าเด้อ แอดมินน้อยแจ้งอีกเทื่อนึงเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่จะบูชาธูปไอ้ไข่ นั่นเนาะจ้าเนาะ ก่อนหน้านี้ แอดมินเคยได้เอามาอยู่แต่ว่า มันเหมิดเนาะจ้าเนาะแอดมินก็เลยหยุดขาย ไปเกือบปีแล้วล่ะท่านผู้ชมธูปนี่แอดมินเอามาตั้งแต่ปี64เนาะจ้าเนาะ65นี่ มันเหมิดเนาะจ้ะเนาะแอดมินบ่ได้เอามา สำหรับท่านใดที่จะบูชาเด้อจ้ะเด้อบูชาธูปไอ้ไข่ราคาเก่าเด้อจ้ะเด้อ ชุดหนึ่งจะมีอยู่30แท่ง ชุดละ199 บาทแถมคาถาไปนำ เดือนหน้า ของจะมาเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าแฟนแอดมินหนูน้อยเพิ่นจะไป ใต้วันที่2กันยายนเนาะจ้ะเนาะ แอดมินสั่งเพิ่นเอามานำ จากวัดไอ้ไข่เจดีเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าแฟนแอดมินหนูน้อยเพิ่นก็ไปบ่อยๆอยู่เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าช่วงโควิดนี้เพิ่นบ่ได้ไปเนาะจ้ะเนาะช่วงนี้เพิ่นก็จะได้ไปบ่อยๆสำหรับท่านใดที่ สนใจจะบูชาเนาะจ้ะเนาะ โทรเข้ามาสั่งจองไว้ได้เลยเด้อจ้ะเด้อ โทรเข้ามาเบอร์เก้านั่นล่ะเนาะจ้ะเนาะ0926325513นะคะ หลายท่านเพิ่นก็โทรเข้ามา ถามหาธูปไอ้ไข่เนาะจ้ะเนาะแอดมินก็บ่มีเพราะว่าแอดมินบ่ได้ สั่งมาเนาะจ้ะเนาะแอดมินอยากให้ แฟนไปเอาเองอยู่วัดเลย เอาสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้า แนวทางเลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่ 21 สิงหาคม 2565 เลขในตารางนะคะ2 3 7 8 5 6นะคะเลขในตารางนะคะ เดี๋ยวเห็นว่าท่านผู้ชมเด่น2และรอง3นะคะ เขียนตัวหน่อยอีกแล้ว สำหรับสายวิ่งเด่น2รอง3วิ่งได้รูดได้นะคะรวม3ฮานอยนะคะ พิเศษปกติและ VIP ได้แล้วหยุดนะคะ6ชุดเด่นนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์ระวังเบิ้ลนะคะเลขเบิ้ลมาแล้วเด้อจ้ะเด้อเมื่อวานนี้ก็มาเลขเบิ้ลอาจารย์เนาะ เลขในตารางแอดมินบ่ได้จับเลขเบิ้ลให้เด้อท่านผู้ชม จับเอาเองเด้อจ้ะเด้อ 28 27 75 38 37 และ 85 นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ เล่นแค่พอสนุกสนานนะจ๊ะเด้อ5 บาท 10 บาทนะคะ6 ชุดเด่นและ 3 ชุดเน้นนะคะ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ